สวัสดีครับ พบกับ รีวิวนาฬิกาสตูดิโอนะครับ คลิปนี้ผมเปิด เครื่องนาฬิกา DW ให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้คือเครื่องภายในของมันนะครับ ของแท้นะครับจำไว้เลยนะครับว่าของแท้ต้องเป็นสีทองนะครับ เป็นเครื่องมิโยต้าสีทองนะครับ ใช้ถ่าน 621 นะครับ ถ้าเป็นของปลอมนะเท่าที่ผมเคยเห็นนะมันจะเป็นเครื่องสีเงินนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับรีวิวนาฬิกาสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเปิดเครื่องนาฬิกา DW ให้ดูเลยครับว่าของแท้กับของปลอมมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เรือนนี้เป็นนาฬิกา DW ของแท้นะครับ ซึ่งเป็นของผมเองนะครับ ซื้อมานานแล้วล่ะ โอเค เราจะมาดูกันว่าเครื่องของแท้ของปลอมมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเอาป้ายออกก่อนนะครับ ส่วนวิธีการดูแบบนี้เพื่อนๆอย่าไปทำเองนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือหรือว่าไม่ใช่ช่างอย่าไปทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรอยได้นะครับ ส่วนผมเชี่ยวชาญแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็อย่างแรกอุปกรณ์ผมก็จะหาผ้านะครับ มาลองปุ๊บแล้วก็มีดนะครับ มีดเปิดฝาหลังก็ต้องใช้ของแท้สวิตนะครับ นี่ก็จะเป็นของเรเนต้าครับผม เรเนต้านะครับเขาก็จะใช้มีดของวิตอรีมีนอกในการทำนะครับ ก็อาจจะซื้อลิขสิทธิ์กันมั้งคิดว่านะ โอเคเรามาพูดถึงเรื่องเครื่องเราดีกว่า เราก็จะมาดูร่องมันนะครับ นี่ อันนี้ร่องมันนะ เรือนนี้ผมยังไม่เคยเปิดเลยนะ โอเค เราจะเปิดดูกันนะครับ แต่เท่าที่ผมเคยเปลี่ยนถ่านเนี่ย DW เนี่ยมันจะเป็นสีทองนะครับ ก็กดตัวนี้นะ ผมขอจับก่อน โอเค เปิดแล้ว หลุดแล้ว แทนแทนนะครับปึ๊บเป็นเครื่องสีทองนะครับ ถ้านาฬิกา DW เพื่อนๆ เป็นเครื่องสีทองแบบนี้ ก็ให้ฟันธงไว้เลยว่าโอกาสแท้มันมีนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูว่าเครื่องมันใช้เครื่องเบอร์อะไรกัน นะ มันใช้เครื่องมิโยต้านะครับ นะเครื่องมิโยต้านะครับ ใช้ถ่าน 621 นะครับ จะเป็นเครื่องสีทองนะครับ ไม่ว่าเรือนเล็กเรือนใหญ่ DW เท่าที่ผมเจอมา จะเป็นเครื่องสีทองทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมจะเขียน Japan Move นะครับ Super GL20 นะครับ นี่ นะ ถ้าเรามีช่างเปิดนะครับ เราอยากรู้ว่าของแท้ของปลอมเขาก็ให้ช่างเขาเปิดให้ดูนะครับ แต่ถ้า ไม่มีเครื่องมืออย่าทำเองนะครับ เพราะว่ามันต้องมีตัวกดฝาหลังด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคนที่อยากจะ แบบ คือเราไม่ต้องดูภายนอก อันนี้คือเราทางลัดเลย แกะเปิดเครื่องดูเลย โอเค ไปแล้ว ถ้าของปลอมจำไว้นะครับ ของปลอมเครื่องสีเงิน ของแท้เครื่องสีทอง บ๊ายบาย